พื้นที่นี้แต่ว่าในอดีตเนี่ยเป็น เป็นพื้นที่เกษตรปลูกพืชเชิงเดี่ยว พอทำไปทำไปก็มีปัญหาพืชเชิงเดี่ยวนะครับก็คือหนึ่งเรื่องของ ต้นทุนการผลิตที่มันสูงขึ้น แรงงานเนี่ย มันต้องใช้เยอะขึ้นแล้วก็ค่าแรงก็แพง อีกประการหนึ่งก็คือว่าการเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยเราต้องใช้สารเคมีค่อนข้างมากทุกอย่างมันก็ขึ้นราคาหมด สุขภาพก็มีปัญหา เนื่องจากว่าเราต้องใช้สารเคมีเยอะเราทำงานหนัก แต่ว่าชีวิตเราก็ยังเหมือนเดิมก็เลยมาคุยกับครอบครัวว่าถ้าขืนเราอยู่อย่างนี้ต่อไปทำอย่างนี้ต่อไป มันคงไปไม่รอด ช่วงนั้นก็มีโอกาสนะครับได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องของโครงการในพระดำริซึ่งเป็นช่วงของการขยายผลเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ไปสู่พื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์ ก็เลยหันมาทำเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ เนี่ยโดยเข้าร่วมโครงการขยายผลกับศูนย์ห้วยไข่ เกษตรทฤษฎีใหม่ ก็คือให้แนวคิดนะครับ หลักการในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดคือหลักการบริหารเรื่องของการจัดการดินการจัดการน้ำนะครับการจัดการสิ่งแวดล้อม แล้วก็ เรื่องของการจัดการกับกิจกรรมของตัวเองในพื้นที่นี่คือหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่เลย ทุกวันนี้ที่เราสามารถที่จะ ยืนหยัดอยู่ได้นะครับ ก็คือ เราได้น้อมนำเอา หลักคำสอนของพระองค์ท่าน นะครับเอามาประพฤติเอามาปฏิบัติทุกครั้งที่เราทำงาน เราเหนื่อยเราท้อ นะครับ แต่เราก็ มาคิดอีกทีหนึ่งพระองค์ท่าน เหนื่อยกว่าเรา ร้อยเท่าพันทวี ท่านไม่เคยย่อท้อเลย นะครับ เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเหนื่อย ที่จะทำให้เราท้อนะฮะ เราก็ ทำเต็มที่นะครับอย่างน้อยก็ เพื่อพระองค์ท่าน ในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรเราได้สืบสาน แนวคิดแนวทางของพระองค์ท่านนะครับ ไปให้เกษตรกรคนอื่นๆ นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ
เราภูมิใจที่ได้น้อมนำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสืบสานพัฒนาเพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน